สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน EP นี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดสระบุรี พวกเรามาเที่ยวคลองถ้ำเต่า ในแบบของพวกเราทริปชิลๆมันไม่มีอยู่จริงครับ มาถึงจุดรวมตัวก็แจกอุปกรณ์ ของกินเราแบ่งกันถือเข้าไปในป่า ถึงจะเด็กแต่ใจเกินร้อยนะครับ เดินป่าเขาใหญ่ไม่ธรรมดา ทริปนี้หลงกันยาวๆ พี่เติ้มอนาถาเดินนำไปกลุ่มแรก พวกเราเดินตามรอยแกมาจนรอยหาย
ตอนนี้นะครับ พวกเราหาทางไปไม่เจอครับ ตอนแรกคิดว่าจะขึ้นข้างบน แต่ดูทางข้างบน แล้วดูตอนนี้พวกเราค้างอยู่ข้างล่าง และแล้วก็ผิดทางครับ
เอามาสำรวจเส้นทาง
ดีนะที่พี่ยักษ์ตามมาทัน ทุกคนดูครับต้นไม้ล้มบังทางหมดเลย มาด้วยกันเราช่วยเหลือกันเสมอ เดินมาเหนื่อยๆเจอแบบนี้ก็ดีใจแล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดโรยตัวจุดที่2ของพวกเราไปครับลุยกันต่อ เดินป่าปีนเขามันเป็นของคู่กัน จุดนี้เสียวๆหน่อย
นี่ครับ เรามีเชือก
แต่ก็ยังเสียวอยู่นะ พี่ยักษ์สอนการใช้งานอุปกรณ์
ไปครับ ขึ้นไป ทดสอบสักหน่อย โอ้โห แล้วอะไรก็เต็มมือเลย
ปีนยากจริงๆนะครับ คุณต้องมาลองของจริงสักรอบ จุดปล่อยโรยตัวอยู่ข้างหน้าแล้ว และแล้วผมก็มาถึงสักที บนนี้คือจุดปล่อยตัว โรยตัวลงไปด้านล่าง ครั้งนี้เรามากันทั้งหมด 40 กว่าคน
ปลายมือไว้ ปลายมือ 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 ปลายมือ
น้องสาวพี่ยักษ์ทริปนี้ลากน้องมาวัดใจด้วยเลยครับ ได้เวลาผมลงแล้ว ผมลงใช้เชือกคูสิกจึงสามารถหยุดได้โดยไม่ต้องให้คนบีเลย์ บอกได้เลยว่ามันสุดๆครับ กว่าจะรอดออกมาได้เกือบแย่ อายุเท่าไหร่ก็ตามแค่ไปมาก็สนุกกับเราได้ พี่อุ๋ยอนาถาคอยบีเลย์คนของจริงนะครับ จบภารกิจแล้วก็โยนเชือกลงมา แต่ภารกิจของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้ เรายังต้องโรยตัวลงไปอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้หน้าผาไม่มีน้ำจะมีหนามนะครับ
ด้านขวามีน้ำนะด้านขวามีน้ำนะอย่าไปมุดมันนะ
One day trip เดินป่าปีนเขาโรยตัว อยู่กับธรรมชาติในแบบของพวกเรา จบภารกิจเราก็เก็บเชือก เก็บของทุกอย่างแล้วกลับทางเดิม
ตอนนี้เป็นเวลา6:46นะครับ
จบทริปนี้ที่น้ำตกคลองถ้ำเต่าจังหวัดสระบุรี ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทาง และขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ